โอ้ย โอ้
ปลาอะไรวะ ปลาบอยนั่นนะ
โอ้
อะไรวะ
เฮ้ยปลาอะไรวะเนี่ย มันใช่ป่ะพี่สอนเขาเนี่ยทำไมเขาหวานดีกว่าพี่ปะ
ไปนั้นบ้านดี
ใช่ไหม นี่ครับพี่ปลาหมอคางดำนะครับ นี่
ค้างแล้ว
ไม่ใช่ปลาหมอคางดังนะพี่นะ เนี่ยคางดำของแท้นะพี่นะ เนี่ยครับผม
เนี่ย มีลังโฟมมากี่ลังวันนี้
ผมเอามาสามลังอ่ะของผมอ่ะ
ของผมมาสามลังเหมือนกัน
Wow.
เออ
แต่ตอนนี้เต็มลังที่สองก็เริ่มจะเต็มแล้วกำลังจะเต็ม
เอาไป
เงิน
สวัสดีครับพี่ๆ สนใจสั่งซื้อแหได้ที่เพจต้นคนหว่านแหผู้ติดตาม หนึ่งแสนคนขึ้นไป รับชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ
ไม่ต้องห่วงนะครับผมวันนี้เราเตรียมอุปกรณ์มาพร้อมนะครับสำหรับใครที่เก็บปลานะพี่มีถุงมือนะผมเอามาให้ จะได้ไม่ต้องเจ็บมือนะครับ ไปว่าวันนี้เรา นัดรวมตัวนะพี่วันนี้วันนี้เราเอาสักกี่ตันดีวันนี้
มีลังโฟมมากี่ลังวันนี้
ผมเอามาสามลังอ่ะของผมอ่ะ
ของผมมาสามลังเหมือนกันแต่ตอนนี้เต็มลังที่สองก็เริ่มจะเต็มแล้วกำลังจะเต็ม
เออ เอาว่ะ
เงิน
แต่ไปลุ้นกัน
ไหน
นู่นน่ะดูดิวิ่งออกมันวิ่งออกจากป่า
สามที่เออ
ตัดไปเลยกลางไปเลยพี่
เนี่ยถ้าถ้ามีนี่นะ
มับ โอ
ถ้ามีเรือนะ
้
ถ้ามีเรือแล้วแบบเรือพายนะวานเรือ
ฉายาพี่ต่องอำมหิตนะครับ ติดต่อ <laughs> มันยังไง
แล้วยังไงแล้วยังไงเช็คอินเลยมาถึงก็เช็คอินเลยมาสายแล้วยังเช็คอินอีก
พี่พี่พี่ไม่ต้องดึง
เออผมว่าก็ไม่เจอ
อืม พี่ลองขยับไปข้างๆเปล่า
เอาได้รอบหนึ่งแล้ว ได้รอบหนึ่งแล้ว
โอ้โห หลุดไหม
นักประดาน้ำครับ
นักประดาน้ำครับ
ไปนักประดาน้ำครับตรงหน่อย เรียกเบียร์ครับเย็นครับ
อ่า โอ้โห พี่ต๋อง เออ
โอ้โหน้ำมันว่านแบบบาน
โอ้โห
หลับแล้วโดดแบบ เฮ้ยมันไม่เจอตรงไหนสักที่มันแบบ
มันใช่ป่ะพี่สอนเขาเนี่ยทำไมเขาหวานดีกว่าพี่ปะ
มันแหปากนั้นบ้านดี
ใช่ไหม โอ้โหถ้ามีนะ
หลังน้ำต้องเดือดนะถ้าน้ำเดือดนี่มันต้องมีตัวนะน้ำอย่างเงี้ย ไม่มีตัวเฮ้ย
เงียบเลยว่ะ
โอ้โห
ไม่มีตัวปลาเลย
ปลาอะไรวะ ปลาบอยนั่นนะ
โอ้
อะไรวะ
อันนี้ไอ้ปลานิล
เฮ้ยปลาอะไรวะเนี่ย
ปลานี้ปลาบอยนั่นนะ
อ๋อไอ้ปลาหมอเทศ
เออหมอเทศ
ไปไปข้างหน้าแล้วผม
ใช่เหรอ โอ้ ไหน โอ้ตรงนั้นก็หวาน
วะ
ตรงนี้ก็หวาน
ผมได้แต่ อันละวะ
อืม ต้องมีบ้างเลยวะ
อืมเป็นไงเล่า
เป็นไงเล่า อือ
อันบอกอยู่
หนึ่งตัว เอาก็ยังดี ยังดีกว่าหมายนู้นนะ พี่มณีได้เปล่า
อ่าหนึ่งหนึ่งเอาคนละหนึ่งเร็ว เสมอเสมอ
เออ เสมอเสมอ พี่มณีได้อยู่ พี่ต๋องได้ยัง พี่ต๋อง ว้าย พี่ต๋องยังไม่ได้นี่หว่า <laughs> โอ้
ครับ
อ่ะ พี่มณีจะรัวซิ่งนะครับผม ดอกนี้โชว์หน่อยครับ โอ้โห หล่อลื่น
ป่าอยู่ไปไหนเนี่ยป่าโอ้เด้ป่าเนี่ย อะไร
อุ้ย มี โอ้โห หนึ่งตัว มันหาตัวยากนะพี่มณีวันนี้นะ
แดดอยู่ครับแดด
พี่มณีได้อยู่นะครับ หนึ่งตัวนะครับผม
ตัวหนึ่งไม่เอาเลยนะ
โอ้โห
ตัวใหญ่นะครับผม
โอ้ เป้บอกว่าวันอาทิตย์ปลาหยุด
หยุดไม่หยุดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ที่รู้เราไม่หยุดอ่ะ นี่ครับใครอยากจะดูหมอหางดำนะนี่ครับ
ไหน ไหนขอดูหน่อย
ตัวแบบมาแล้วนี่ครับหมอหางดำนะครับผม
นี่ครับพี่ปลาหมอคางดำนะครับ นี่
นี่ดูคางนะครับ
ไม่ใช่ปลาหมอคางดังนะพี่นะ เนี่ยคางดำของแท้นะพี่นะ เนี่ยครับผม
นี่ครับ
มีจริงๆ
ดูคางครับ
แต่ว่ามันจะห่างหน่อย วันนี้ปลาปลาไม่ค่อยขึ้น
อันนี้มานี่สองตัว
สงสัยตอนนี้ปลาพักเที่ยงอยู่ครับ
นี่คางดำครับ
นี่นะปลาหมอคางดำนะครับผม โอ้โห หมายนี้นะครับ หวาดเสียว <laughs> มับ ผมกดไลค์ให้แล้วขอบคุณครับพี่ พี่ต๋องหวานปุ๊บแล้วแห้งเลยวะมีไหม <laughs> เอาว่าพี่ต๋องก็ได้อยู่นะครับทุกคน หนึ่งตัวปลามันอยู่ริมพี่ต๋อง ปากนึงเบี่ยงเบี่ยงมาฝั่งนี้ ปากนึงซัดนู่น คู่ได้เนี่ย
เขาเต็มแล้วนะ
ฉีกนี่ไงฉีกนี่แล้วก็นู่น
ว่าจะจุ่มพอ
พี่พี่มณีแกหวานจุ่มๆนั่นแหละ
ไหนเอาเล่นนายวันนี้ก็ได้เต็มที่เต็มแม็กเลยนะ
ไปแล้ว
ต้องทางเข้านะทำนะทุกวันนะครับ ดูมีตัวมันก็ดู
โอ้ย โอ้เชื่อใจอยู่เชื่อเชื่อเชื่อ เชื่ออยู่ฝีมือระดับนี้ มีเปล่า
น้ำหลักมันต้องโดดแบบโอ้ยแสะเลยนะปลาเนี่ยนะ เออปลาล็อกแต่ละล็อกมันไม่มีนะ หมีใครว่าหมีนะช็อกเกอร์ตัวเบลอไม่เลย
เออ
มีบัตรนินมาตัวเดียวนี่
ตัวนี้ ไม่รอบละตัววะ
ช็อกเกอร์ตัวเบลอเลย
อืม
ไปครับผม พี่มณีสับโอ้ย
อะไรเนี่ย
โอ้ย
เราพวกนี้ต้องพักตบไง
โอ้โหเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูพี่ต๋องดีกว่า มีเปล่า โอ้โห
หน่อยหนึ่งแน่นอน
ไม่ระหว่างไม่แตกกันเฉยๆหรอก มือเทพอ่ะมือเทพจับกล้องอยู่นี่มือเทพมือเทพจับกล้องอยู่นี่ <laughs> โอ้โห
ลกๆปลาปลานี่เราชอบครับผม
หมายถึงอะไรอ่ะ
ลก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 ก็ชอบ
<laughs> ไปไปไป ไหนดูดิ มีตัวเปล่า
หมีไม่มีไงดูมันหลบเราไปนู่นเห็นไหมนู่น
เอาดิ อุ้ยทางนู้นเปิดแล้ว ทางนู้นเปิดแล้วพี่ มาโอ
โอ้ย้
ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยติดปลา
ลองชนะดิ
กระป๋องด้วยเนี่ยสวัสดีครับผม
โอเค งาม
เต็มแหเลย มาเด้เต็มแหเลย
เต็มแห
มานี่ ว่าจะไม่ว่านี่เต็มแหเลย
ต่อ พี่นึบเลย เรียบร้อยอ่ะ
ตอนนี้ปลามอยู่ริมเต็มหมดเลยนะท่านผู้ชมนะครับมาดูนะครับดึงไม่ขึ้นอ่ะ
ใช่ครับผม
ผักกระทอมนี่เปล่าวะ
เออว่ะ
ปลามอยู่ริมหมดเลยเนี่ยตอนเนี้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เดี๋ยวให้พี่มณีเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้านะครับทุกคน
ทอม ทอม ฝากทอมไว้ด้วย จะลงน้ำ
ไปครับผม ตอนนี้พี่ต๋องไปลุยนะครับผม เข้าสะพานใหญ่เลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่อย่าเพิ่งเดินไปนะ
นู่นนู่นกลางตามนู่น
มันขึ้นนะเนี่ย ริมผักตบก็ขึ้น พี่ต๋องใช้แปดศอกห้าเซนนะครับทุกคน แถวนี้คนช็อตปลาเยอะไม่มีครับพี่ไม่มีคนช็อตปลาเลยแล้วปลาก็เยอะมากนะครับวิ่งฟุดฟัดฟุดฟัดเต็มคลองเลยนะครับผม โอ้โหเดี๋ยวไปตามลุ้นกันดูนะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เดี๋ยวระวังนะ
บอกเลยว่าเต็มคาราเบลครับพี่ต๋องไปแล้ว พี่ต๋องฟังไหน ผมไม่น่าตกหรอกเพราะว่าผมเดิน ต้องเดินระวังนะพี่ๆนะ ดอกเดียวรู้เรื่องครับ คิดว่านะดอกเนี้ย อุ้ยเอาว่า มีวิ่งออกไหม ที่ไหนตอนนี้อยู่คลองใหม่บางบ่อครับพี่ๆนะ โอ้โหโอ้ เอาเรื่อง ได้อยู่นะ พี่ต้องเปลี่ยนเป็น
ฝั่งนี้
หกศอก
ไปไปปลดกันไปปลดกัน
ไปก่อนเลยพี่ เดินไปก่อน ต้องรอ ต้องรอเดินมาพร้อมกันแล้วก็ขึ้นบนสะพานอ่ะหวานบึ้มทีเดียวเลยอ่ะ หว่านแหที่ไหนก็ได้แต่มิตรภาพ ไม่ได้มีที่ไหนก็ได้นะครับ
เอามิตรภาพไว้ก่อนครับ
มิตรภาพอยู่อยู่อยู่ไหนพี่
ได้ครับป้าเดี๋ยวจัดการให้เลย
มิตรภาพอยู่ อยู่อยู่โคราช อ่ะไปครับผมดอกนี้ พี่มณีตามอีกรอบหนึ่งนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
นี่นี่เลย
ฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนี้หวานไปแล้ว
พอเดินน้ำมันก็เพิ่มลงออกนี่ ว่า
คนละฝั่งเลยเหรอ
ฝั่งเดียวกันนี่นะต่อไปบนเลย
หมับโอ้
เอาดิ
พี่ต๋องพี่ต๋องขึ้นบนนู้นเลยนะครับ หมับ
โอ้โห
อุ้ยจะไปไหนเหลือ ถ้าอย่างเงี้ย
ตัวแล้วว่าตอนทีแรกมันหว่านไปหลายรอบแล้วตรงเนี้ย
ใช่เหรอ
เออผมหว่านมาต้องสี่ห้าเที่ยวแล้วเนี่ย
โอ้ย
หว่านกันไป
โอ้พี่มณีก็มาว่ะ
หว่านกันไปหลายรอบแล้ว
ใช่ไหม เดี๋ยวไปดูพี่ต๋องนะครับเป็นไง มีว่าวพี่ โอ้โห พี่ต๋องก็มีว่า อะไรเนี่ยพี่เอาทั้งเสื้อทั้งกางเกงเลยเนี่ย พี่ต๋องทั้งเสื้อทั้งกางเกงเลยนั่นนั่นนั่นพี่พี่เดินตรงเหล็กนะ พี่เดินตรงเหล็ก ไป เหยียบเหยียบเหยียบตรงเหล็กนะพี่เดี๋ยวมันหัก เดินตรงริมเหล็กไปนะครับ อันตรายนะครับทุกคน
ขอบคุณที่รับชม กดไลค์ กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ